ถ้าไม่มีก็ซื้อ แล้วก็รอชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่คุณเลยแต่ผมรอมาสักครึ่งชั่วโมงพอนะครับผมชอบซอสบาร์บีคิวตัวเองนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้ผมจะมาทำซี่โครงหมูเพราะว่าผมอยากกินวันนี้ผมอยากกินมากและจริงๆแล้วในช่วงที่เขาล็อกดาวน์อ่ะผมก็อยากกินแต่ผมไปหาซื้อซี่โครงหมูมันไม่ค่อยมีขายนะครับเหมือนแบบการส่งหมูมันส่งยากช่วงนั้นหรืออะไรผมไม่รู้อะแต่มันไม่มีนะเพิ่งมามีวันนี้ผมไปซูเปอร์มาก็เจอพอดีนะครับก็เลย ไหนๆอยากกินมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วก็ไม่ได้กินก็จะมาทำกันครับแต่วันนี้เราจะไม่ทำเหมือนเดิมนะถ้าใครไม่ได้ดูคลิปแรกไปดูได้นะครับชอบชี้ผิดตลอดฝั่งนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำอีกแบบหนึ่งขอบอกหน่อยเถอะคนชอบบอกว่าเนี่ยแค่นี้ก็เกิน200แล้วหมูอ่ะมัน200ไอ้เครื่องปรุงอย่างอื่นน่ะมันมีที่บ้านเราไม่ได้ซื้อใช้ครั้งเดียวเขาบอกบางทีโอ้เมนูเนี่ย 3,000 แล้วแค่นู้นแค่นี้ก็แพง เราไม่ได้ใช้ครั้งเดียวเราใช้ได้เป็นปีอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันเนี้ยเราไม่ได้มาซื้อทำอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าซื้อหมูมามันประมาณ2อันละ100กว่าบาทหมูซี่โครงหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างอื่นนะผม ไม่รู้ว่าบ้านท่านผู้ชมมีป่ะถ้าบ้านท่านผู้ชมมีอ่ะก็ใช้แบบของที่มีได้ถ้าไม่มีบางอย่างก็ประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้นะครับคือให้มันใกล้เคียงกันนะสมมุติไม่มีซีอิ๊วดำก็อาจจะใส่น้ำปลาไม่ใช่ซีอิ๊วดำพูดผิดเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย โชยุไม่มีก็ไม่เป็นไรอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ไปซื้อซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับหรือแม็กกี้อะไรก็ได้ที่มันแบบให้ความเค็มเหมือนกันถ้าซอสพริกแบบนี้ไม่มีก็ใช้อย่างอื่นแทนได้นะครับศรีราชาอะไรก็ได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มดีกว่านะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ทำไม่เหมือนคลิปนั้นนะ ผมจะทำอีกแบบหนึ่งนะวันนี้ผมอยากให้มันนุ่มมากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราซื้อหมูมาเนี่ยคนเอเชียและคนไทยส่วนมากจะชอบตรงนี้ มันเรียกว่าไซนิวมันจะเป็นเหมือนพังผืนเป็นอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่ามันกรึบๆพอเราทาแล้วมันรู้สึกกรึบๆอ่ะถ้าเราทำซี่โครงหมูอาหารเอเชียมันจะอร่อยเพราะเราจะชอบแต่พอเราทำซี่โครงหมูแบบนี้บาร์บีคิวอ่ะเราจะไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่มันจะทำให้ทุกอย่างมันติดกันเราต้องการให้มันนุ่มๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลอกมันออกวิธีลอกง่ายมากนะครับ ไม่ต้องเอามีดเอาอะไรนะครับแค่เอาทิชชู่เนี่ยพับดีๆนะครับอย่าทำเหมือนผมนะรกมากอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จับ สำคัญมากนะครับที่เราต้องเอาอันนี้ออกเพราะว่าพอเราไปทานที่ร้านอาหารบาร์บีคิวอะไรพวกนี้แล้วมันรู้สึกนุ่มๆหลุดออกมาจากเนื้อพวกนั้นอ่ะ มันเพราะว่าเขาเอาอันนี้ออกนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบซี่โครงหมูอาหารไทยพวกนี้ผมชอบผมจะเก็บไว้นะผมจะไม่เอาออก ตอนนี้นะครับเราจะมาทำที่เขาเรียกกันว่า dry rub นะครับเราต้องทำทุกครั้งนะครับก็คือเราต้องมาทำที่ที่เอามาปรุงเนี่ยแต่เวอร์ชั่นแห้งก่อนที่เราจะทำเวอร์ชั่นเปียกนะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับพริกป่นเพราะอาหารถ้าไม่เผ็ดมันไม่อร่อย หัวหอมปั่นเขาเรียกว่าอะไรวะผงหอมหัวหอมปั่นบ้าแล้วกู ผงกระเทียมปาปริก้านะครับแล้วก็พริกคาเยนพริกไทยและเกลืออันนี้ผมเข้าใจนะครับพริกป่นทุกบ้านน่าจะมีนะครับผงกระเทียมผงหอมมีอยู่แล้วใช่ไหมไม่ค่อยมีใช่ไหมถ้าไม่มีก็ ซื้อแต่จริงๆแล้วใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับที่มันทำรสชาติแบบนั้นได้หรือว่าเอาใช้หอมกระเทียมสับก็ได้แต่แนะนำให้เป็นผงดีกว่านะครับมันไม่แพงนะเรามา40กว่าบาทนะครับซื้อเก็บไว้ใช้ได้นานด้วยนะครับปาปริก้ากับคาเยนเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแล้วก็เกลือพริกไทยถ้าไม่มีพริกไทยแบบพริกไทยดำนะครับอันนี้คิดเผื่อไว้เป็นพริกไทยป่นทั่วไปที่ทำข้าวผัดทำอะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับไม่ได้ซีเรียสมากผมไม่ได้เป็นเวอร์ชันซีเรียสแบบนั้นอ่ะอย่างแรกเลยเราใส่ผงกระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็ผงหอม ขอน้ำตาลทรายทองหน่อย น้ำตาลทรายแดงหน่อยเราใส่ผงกระเทียมกับผงหอมลงไปนะครับแล้วเราใส่ผงพริกลงไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้นะครับแล้วก็ปาปริก้าสำหรับคนไทยคือมันไม่เผ็ดเลยดีกว่าสำหรับฝรั่งมันจะแบบเผ็ดน้อยๆนะครับอย่าใส่เยอะมากเพราะถ้าใส่เยอะมันจะขมแล้วก็พริกคาเยนนะครับอันนี้จะให้รสชาติเผ็ดที่ไม่เท่ากับพริกป่นของไทยแต่มันก็จะมีรสชาติเผ็ดเป็นแบบมันเผ็ดคนละแบบอ่ะควรจะมีไว้บ้างเพราะมันเผ็ดแบบหอมๆแบบบาร์บีคิวหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือกับพริกไทย แล้วก็เกลือนะครับเราใช้เกลือฮิมาลัยนะครับจริงๆคุณไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ใช้เกลืออะไรก็ได้โอเคเปิดแล้ว ลืมเปิดทุกครั้ง จริงๆคุณไม่ต้องใส่เยอะตรงนี้คุณไม่ต้องใส่ลงไปตรงนี้ก็ได้คุณใส่ตรง ซี่โครงหมูเลยก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยน้ำตาลทรายแดงถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงใช้น้ำตาลปกติก็ได้ครับถ้าไม่ใช้แล้วคุณอยากจะมาทางพวกน้ำผึ้งก็ได้นะครับแต่เพราะเราทำ dry rub อยู่เนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำผึ้งนะครับ เพราะน้ำผึ้งมันจะเป็นแบบเปียกๆนะครับอ่ะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับไม่ตวงนะ2ช้อนโต๊ะปกติอ่ะผมเคยบอกเพื่อนผมบอก2ช้อนโต๊ะมันช้อนโต๊ะแบบที่ผมหมายถึงช้อนโต๊ะคือ ประมาณเนี้ย ถูกไหม เพื่อนผมเนี่ยตักมาเป็นภูเขาทองเลยอย่างนี้เลย แล้วเราก็ใช้ส้อมหรือมือก็ได้นะครับ คลุกให้มันเข้ากัน แล้วเราดูสีผมเป็นคนดูสีแต่ถ้าผู้ชมจะลองชิมก็ได้นะครับแต่อย่าชิมเยอะนะมันก็จะเค็มหน่อย ผมจะดูสีผมก็จะรู้ว่าอ๋อผมน่าใส่พริกน้อยไปผมก็จะใส่เพิ่มคาเยนหน่อย นะครับเพราะผมชอบกินแบบให้มันเผ็ดๆหน่อย แล้วก็อาจจะปาปริก้าอีกนิดนึง แล้วก็พริกป่นไทยนะครับ สีมันจะเริ่มแบบแดงขึ้นแล้ว แล้ว texture ผมรู้สึกว่า texture มันเบาๆไป ผมก็จะใส่ น้ำตาลเพิ่มหน่อย อย่างนี้กำลังดีครับ คนสมัยก่อนเขาชอบอมอันนี้นะรู้ป่ะ เออใช่แบบคนขายน้ำตาลอ่ะเขาก็จะแบบไปขอเด็กก็จะไปขอเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะเคยทำป่ะแล้วก็อมไงเพราะมันหวานไงเด็กชอบไม่เคยอ่ะพอเรา คลุกได้แบบนี้แล้วนะครับจริงๆคุณจะใส่เกลือไปก็ได้นะครับปกติผมจะบอกคุณว่าอย่าใส่เกลือบนเนื้อบางเมนูที่ผมทำเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเกลือมันจะนอกจากเนื้อจะหนาถ้าเนื้อบางไม่ควรใส่ถ้าเนื้อหนาใส่ได้เยอะเลยนะครับเพราะมันปรุงรสไปด้วยแต่ถ้าเป็นเนื้อบางๆเนี่ยบางทีมันเกลือมันจะไปดูดความชุ่มชื้นจากเนื้อออกหมดนะครับแต่ว่าเป็นหมูเนี่ยจริงๆเราทำได้ผมแนะนำนะถ้าเราบีบเกลือป่นเกลือใส่ไปอย่างนี้หน่อยนะครับ อย่างเงี้ย เหตุผลมันนะครับเพราะว่าเราจะต้องหมักก่อนเราทำแบบนี้แล้วเราค่อยเอา dry rub เนี่ยใส่เข้าไปข้างนอกมันจะทำให้ เกลือเนี่ยไปดูดความชุ่มชื้นออกมาจากหมูน้ำมันก็จะออกมาพอเราใส่อันนี้เข้าไปพอมันดูดน้ำออกมาจากหมูเนี่ยมันก็จะมาผสมกับไอ้พวก dry rub ที่อยู่ข้างนอกมันก็จะมีรสชาติแล้วสักพักหนึ่งเพราะเราหมักมันอยู่นานเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปใหม่รสชาติของไอ้พวก dry rub กับไอ้สิ่งที่เราปรุงมันก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนั่นคือเหตุผลที่ผมอยากให้ป่นเกลือใส่ไว้ข้างนอกก่อนนะครับแต่จริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีเกลืออยู่ในนี้แล้วอ่ะนี่ก็คือ การรับนะครับก็คือถูแบบนี้แหละ ทุบด้วยนะไม่ใช่ถูอย่างนี้อย่างเดียว ถ้าคุณมีกาแฟป่นอยู่ที่บ้านกาแฟดีๆนะครับไม่ใช่แบบเป็นซองๆชงแบบที่ออฟฟิศนะกาแฟแบบดีๆที่คุณชอบแบบเป็นผงกาแฟดีๆเอามาใส่ไว้ในรับนี้ก็ได้นะมันก็จะทำให้รสชาติมันดูเข้มข้นขึ้นมานะครับ ผงที่เขาป่นจากเม็ดกาแฟจริงๆอ่ะถ้าคุณมีนะแบบคุณเป็นคนกินกาแฟแบบ สายนู้นสายดริปสายอะไรอ่ะก็ทำได้นะครับ หอมไหม แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นสีอย่างนี้คอมแพร์กับ เห็นไหมแบบเดิม แล้วเราก็วางไว้นะครับ เราก็มาทำอันนี้ต่อ ทำคู่กันเลยแล้วกัน ตัดนิ้วไปกินได้เลยเนี่ย ถ้าสมมุติคุณมีไม่พอเนี่ยข้างหลังไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ เน้นข้างบนตรงที่มีเนื้อเยอะๆแล้วเดี๋ยวข้างหลังเพราะว่าเราจะต้องทำซอสเปียกใส่มันด้วยนะครับ แล้วก็พัก รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็ระหว่างที่เรารอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจะทำแค่นี้จริงๆนะครับก็ทำได้เลยคุณก็ห่อฟอยล์แล้วก็เอาใส่เข้าเตาอบได้เลยคุณได้แล้วก็คือทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็แป๊บหนึ่งห่อฟอยล์แล้วเข้าไปอบได้เลยหรือว่าคุณจะอบแบบเตาย่างเตาผิงเขาเรียกว่าอะไรวะเตาถ่าน <laughs> ก็ได้เลยนะครับแต่ผมจะแนะนำอีกแบบหนึ่งคราวที่แล้วเราจะหมักด้วยน้ำส้มแล้วก็พวกแบบเครื่องปรุงอย่างอื่นที่เปียกก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ dry rub แต่วันนี้ผมจะทำ dry rub ก่อนเพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าจริงๆแล้วทำแค่นี้ก็ได้ครับ เอาเข้าไปอบก็ได้แล้วนะครับแต่วันนี้เพราะเราใส่ dry rub แล้วเราใส่เกลือเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะอย่างที่ผมบอกมันจะดูดความชุ่มชื้นออกมาแล้วมันก็จะมาเก็บไอ้พวกเครื่องปรุงอย่างอื่นเนี่ยแล้วผสมกันกลายเป็นเปียกๆแล้วดูดซึมเข้าไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งระหว่างนี้เราจะมาทำซอสบาร์บีคิวผมมีซอสบาร์บีคิวที่เราซื้อได้ทั่วไปนะครับก็เอามาใส่เอามาปรุงได้ตามปกติง่ายมากแต่ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วทำซอสบาร์บีคิวเนี่ยมันง่ายมากนะครับ เราก็จะใช้ซอสมะเขือเทศนะครับ บีบเข้าไปในหม้อ เพราะเราทำสามัญเราจะใช้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองนะครับเราก็จะใช้ของเดิมนะครับพริกคาเยน ผงกระเทียมมีใครใช้บ้างไหมครับผมอยากรู้จริงๆอาหารไทยมันไม่ต้องใช้อ่ะใช้กระเทียมแท้นะครับแต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน ผงหอม พริกป่นไทยนี่ขาดไม่ได้ คุณจะใช้พริกแห้งใช้อะไรได้หมดนะครับ ปาปริก้า เกลือและพริกไทย แล้วมันจะมีอันนึงนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นกราฟิกให้ดูนะมันจะมีอันนึงอันนี้ขึ้นใหญ่ๆเลยก็ได้มันเป็นน้ำควันอะ smoke อะกลิ่นมันจะเหมือนเราไปลมควันอะแต่มันเป็นผงเอ้ยเป็นน้ำให้เราเหยาะใส่มันจะกลายเป็นเหมือนว่าเราไปลมควันมาอันอยู่ขวดหนึ่งอยู่ประมาณ100-200 บาทใช้ทีละ2หยดใช้ได้ประมาณ5ปีอะถ้าคนชอบกินพวกนี้จะทำบ่อยๆมีเตาถ่านที่บ้านแล้วต้องการทำบาร์บีคิวอะผมแนะนำให้ซื้อไว้นะครับอ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้มันมีกรดผมใช้ Apple Cider Vinegar นะครับซึ่งทางใต้ของอเมริกาพอเขาทำเขาก็จะใช้ Apple Cider Vinegar เพราะว่าเขาจะผลิตเยอะถ้าไม่มีจริงๆอันนี้เรากินกับน้ำเราผสมน้ำนิดนึงแล้วกินไปมันจะช่วยนะช่วยให้สุขภาพร่างกายเราดีด้วยนะ ช้อนชาหนึ่งกับน้ำอุ่นอะไรเงี้ยตอนทุกเช้าอะไรเงี้ยแต่พยายามใช้หลอดดูดนะเพราะว่ามันเป็นกรดไงมันไม่ดีต่อฟันนะครับคุณจะใช้น้ำส้มสายชูอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ขอให้มันมีกรดอะน้ำมะนาวน้ำอะไรได้หมดนะครับแต่อันนี้เราจะใส่ไปก็ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับ 3-4 ช้อนแล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงนะครับซีอิ๊วนิดเดียวพอนะแค่นี้จริงๆพอแล้วนะครับแต่ผมจะใส่ซอสพริก ที่เป็นแบบลุยเซียนาเนี่ยเข้าไปด้วยนิดเดียวนะครับไม่ต้องใช้นะครับ
Okay.
แล้วก็เหมือนเดิมครับ น้ำตาลทรายแดง มันก็จะเป็นรสที่มันกลมกล่อมมากขึ้นนะครับเราก็จะมาต้มมันนิดนึงนะครับ ใส่หอมแดงเข้าไปหน่อยก็ได้จริงๆไม่ต้องทำนะครับ
Okay.
แต่ผมชอบ ใส่น้ำเปล่าเข้าไปก็ได้นะครับให้มันแบบไม่เข้มข้นมากจริงๆเนี่ยเราจะใช้ไมโครเวฟทำได้ไหมคนชอบถามมาผมบอกว่าเมนูนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ไมโครเวฟทำนะครับแต่ถ้าอยากจะใช้จริงๆอ่ะห้ามเอาฟอยล์ใส่อันนี้เราหวังว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะเราต้องห่อฟอยล์แต่คือมันยากอาจจะใส่ทัพเปอร์แวร์ใส่อะไรให้นิดนึงแต่ต้องไฟอ่อนๆมากแต่ผมไม่แนะนำนะถ้ามีเตาอบก็ใช้เตาอบถ้าไม่มีจริงๆเอาลงกระทะดีกว่านะครับ แล้วก็ปรุงตามรสชาติที่คุณชอบนะครับพอคุณชิมคุณจะรู้เลยแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าอยากได้ให้มันเป็นแบบรสชาติแบบเหมือนบาร์บีคิวเลยนะไปซื้อไอ้นั่นอ่ะกลิ่นควันอ่ะมันจะมีขายอยู่นะครับ คราวนี้นะครับเรา dry rub ไปเรียบร้อยแล้วคุณเห็นความชุ่มชื้นข้างหน้ามันจะเงาๆอยู่เห็นปะมันเริ่มเปียกๆอ่ะ แสดงว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะเพราะว่าเกลือมันไปดูดความชุ่มชื้นออกมาแล้วมาผสมพวกนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวพอมันเข้าไปในเนื้อมันก็จะอร่อยนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาหมักมันเราจะหมักแบบ หอมแดง หอมใหญ่ หอมแดง หอมใหญ่ ไอ้นี่ไม่ได้หอมแดง แล้วก็ Apple Cider Vinegar นี่นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ซอสบาร์บีคิวเรานิดนึงนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ จริงๆต้องรอให้มันไม่ร้อนก่อนนะ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แล้วก็รอชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่คุณเลยแต่ผมรอประมาณสักครึ่งชั่วโมงพอนะครับ อ่ะก็ตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้หมักขั้นต่ำ2ชั่วโมงแต่อย่าเกิน4ชั่วโมงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมหมักแค่20นาทีเองนะครับเพราะว่าเราต้องถ่ายรายการผมขี้เกียจรอ2ชั่วโมงนะแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แน่นอนครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องหมักยังกินได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากให้แบบ perfect perfect เลยเนี่ยถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำประมาณ 2-3 ชั่วโมงตลอดนะครับแต่อย่าเกิน4ชั่วโมงนะครับอ่ะตอนนี้เราต้องมาห่อนะครับฟอยล์เนี่ยเราต้องห่อเอาสีด้านเนี่ยอยู่ข้างในนะแล้วก็เงาๆอ่ะอยู่ข้างนอกนี่นะครับแล้วก็ใส่ dry rub ลงไปนะครับก็แปะๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมข้างๆนะครับข้างๆเนี่ยเป็นที่ที่สำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นลูกเมียน้อยคนชอบลืมนะครับเราก็อย่าลืมแปะไปด้วย แล้วก็ห่อแบบนี้นะครับห่อเสร็จปั๊บก็เรียบร้อยเราก็เอาเข้าไปอบแบบเราต้อง warm เตาประมาณสักเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้นะครับที่200องศาเซลเซียสนะครับแล้วเราก็เอาเข้าไปอบเนี่ยอบประมาณสัก 150-160 องศาเซลเซียสแล้วก็ทิ้งไว้ยาวๆคอยเข้ามาเช็คทุกครึ่งชั่วโมงนะครับส่วนถ้าอยากได้แบบเร็วๆหน่อยก็180 องศาได้นะครับในขั้นตอนแรก
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe.
What they say through the heartache, I would stargaze, no invasion today. We've come this far to end and right alone. So take your chances to embrace the waterfall.
ก็เราได้ทำไปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆเลย ผมอบอยู่ประมาณ 40-50 นาที เพราะว่าผมเพิ่มไฟนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะทำจริงๆเนี่ย เพราะว่าวันนี้มันเริ่มมืดแล้วผมต้องรีบกลับบ้านนะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทำอ่ะไฟต่ำอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ประมาณสัก 140 150 ประมาณสักชั่วโมงครึ่งขึ้นนะครับ เราคอยเช็คเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเรายิ่งไฟไม่แรงแล้วอบนานๆเนี่ยมันก็จะยิ่งนุ่มขึ้นนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเด็กฝึกงานเรานะครับ ก็แฟนผมก็ทำข้าวผัดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะนัทที่มาฝึกงานด้วยนะครับ นี่มาดูนี่มาดูนี่มาโชว์หน่อยนี่นัทดาราเกาหลีของเรา นัทนี่อาจจะดูแบบเป็นผู้ชายสายโหดนะจริงๆเป็นคนที่น่ารักมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มานี่ขอบคุณจริงๆนะว่างๆมาเยี่ยมกันบ้างนะไม่ได้เดี๋ยวแป๊บเดียวแม่งพรุ่งนี้แม่งลืมกูละนะครับขอบคุณมากนะแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ ผมชอบกินถั่วลันเตานะครับ แล้วก็ทำข้าวโพดนะแต่ข้าวโพดเราเนี่ยเรากำลังอบอันอื่นเพิ่มอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็มาลองดูนะกินแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ หาช่องมันเจอละ โอเค กระดูกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ร้อนปะได้อยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเราอบนานกว่านี้นะครับมันก็จะนุ่มมากนะครับ แต่อันนี้คือ St. Louis Ribs นะครับ ไม่ใช่ Baby Back นะครับ มันก็จะแบบเป็นเหมือนหมูตัวโตแล้ว อร่อยมาก ข้างบนเป็นมันด้วยนะครับ กินกับข้าวโพดเรา อร่อยมากเลยผมชอบซอสบาร์บีคิวตัวเองนะฮะ โดยรวมผมว่าแล้วแต่คนชอบนะจริงๆผมชอบแบบนี้นะเพราะว่าผมชอบซอสบาร์บีคิวที่ทำเองเพราะว่าอันอื่นมันจะมีกลิ่นควันถ้าเราซื้อมามันจะมีกลิ่นควันเยอะไปนะครับก็ลองทานดูได้นะครับเป็นเมนูที่ผมเชื่อว่าทุกคนดูทุกคนทำได้นะครับและมันเป็นเมนูที่มันดูดีอ่ะคุณทำเป็นแบบเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยมันดูดีเลยนะเพื่อนมาบ้านรู้สึกโอ้โหใช่แต่จริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดมันแค่ใช้เวลานะครับ รอข้าวผัดเดียนะครับแล้วเราก็จะมากินข้าวกันรวมกันทุกคนนะครับเป็นการ bye bye เลี้ยงส่งน้องนัทเรานะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมดูรายการของน้องสาวผมนะครับแอนเดียครับทุกวันพุธนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place?